อยากทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนสบายดีสวัสดีเนาะเบิ่งผู้หัวหยงหัวหยง ผมก็ว่าได้วีสภาพพี่น้องเอ้ย พ่อกับเฮาในมื้อนี้ก็อยู่กับน้องเจนนี่คือเก่ากับเจนนี่สองคนเด้อมื้อนี้เด้อเนาะ ประตูมีตู้ก็อยู่ทำอยู่แต่ว่าประตูหากมาจะเป็นมาจะเฮ็ดทางเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ก็คือทางเอ้ยใบทางไอ้เตียงไป งานเฉลิมฉลองบ่ เฉลิมฉลองที่โรงเรียนบ้านดงมักยางพี่น้องเอ้ย น้องบิวดี้ก็ไปบ่อยากไปแต่แม่ว่าว่าให้ ไปก็เลยน้องบิวก็เลยไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ อยู่กับหลานน้อยสองคนน้องเจนนี่คือเก่าหูหน้าตาสาวคน บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเลยพี่น้องเบิ่งสภาพมือ มือยังขาวกว่าหน้า โอ้ยเนาะสบายดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย พบพอกับเฮาอีกแล้วที่หาน้องบิวดี้เด้อมื้อนี้เด้อเนาะ ก็ อยู่คือหันคือเก่าบ่ได้ไปทางใดเนาะ ไป อยู่กับน้องเจนนี่คือเก่าป้าลุงเอ้ยปุ่น อยู่โอ้บุญลิ้นแล้วๆอยู่บุญผาปกตาแล้ว โอ้ยเนาะ อยู่กับหลานสองคนมันนี่กับสภาพหน้าตา บ่ค่อยได้แต่งหน้าแต่งตาเลยสวงนี่ก็ได้ป้าลุงเอ้ย นี่ก็เพิ่นมัดแขนให้แต่ไปถาด ตั้งแต่ไปอันมัด ไปเปิดกล้องดังเบิ่งร้านน้อยก็เด้อป้าลุงเด้อ เปิดผ่ามามันก็โยนโยนโยนอยู่ดิเดียว หนึ่ง สองสามจ้าเอ๋ นอนหากระตือได้นี่ป้าลุงเอ้ยนอนหากระตือได้นี่ข่อยนี่ ข่อยนี่ไม่ได้เห็นอย่างนี้ข่อยนี่ข่อยไม่จะนอนนะข่อยนี่ตื่นนะก็นอนนอนนะก็ดิ่นนะข่อยนี่ ตุจ้าตุจ้าป้าลุงตุจ้าดู ตุจ้าดูตุจ้าดู หนึ่งสองสาม ตุจ้า อืมอืม สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเด้อ สบายดีเด้อ เอฟ ซี บัจจุสู่คนเด้อ สบายดีแล้วเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะเอ๋มันทำอะไรที่นี่มันมาทำอะไรที่นี่มันมาทำอะไรที่นี่ บอกไว้พุงอ่ะบอกไว้บอกไว้ จ้าเอ๋ ตุจ้าตุจ้าบรุงตุจ้าดู ตีมันกันนะ หนึ่ง สองสาม จ้าเอ๋ คนน้อยๆนี่นะในโอ้ไม่นะ เอา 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 เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งสองสามใจ หนึ่งสองสามใจ หนึ่งสองสามใจ อืมลุกบ่ลุกบ่ลุกบ่ ลุกกันเด้อ หลานข่อยก็ให้กว่าผู้ชายที่นี่นั่น หน้าตามันเหมือนผู้ชายเละเลยบ่บ่ มันเหมือนผู้ชายเลยเนี่ย อืมชาถืนเด้ไปเอาบนประตูไปดูว่าเราเห็นยัง เราเห็นยัง เอ้ยโอ้ตึงตึง อืมอืม สบายดีสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี มาสุโขทุกคนเด้อ มื้อนี้แหละแดดพี่น้องไอ้ฮ้อน เปิดแอร์อยู่พู บ่ มองเบิ่งประตูไปดูว่าเราเห็นยังก็นี่ ตึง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  อืม ป้าป้าเอาเบิ่งประตูปะเบิ่งประตูกันเด้อปะรุงเด้อ เอาจ้าอี เอาจ้าอี คนนี่น้อยบ่ที่นั่น นี่น้อยจอมป้อมบ่ที่นั่น ฮะ ไม่น้อยป้อมป้อมบ่ มันเห็นอย่างนี้มันคือหน้าซีวีอยู่ในปะลุงเด้ มันคือเห็นหน้าซีวีอยู่ดิ จอมยุทธ จอมยุทธน้อยนี่นี่พุ่นบืนดาบืนละบืนดา บืนดา บืนไปแล้วบืนไปแล้วพ่นพ่นพ่น
เขียวกัดรถ
อืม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 
ปากขาดรถ
เห็นยังอะนะเห็นยังอะนะ อืม
อ่า
อืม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  จอมยุทธน้อยเด้นี่
แน่มึงไม่มีเสียงมันเอ้า เอ้า คมลงลายกับเห็นเสียงเลยลูก
เอาให้ได้นั่น
ป้าเออ
<laughs> เจนี่เฮ็ดได้เจนี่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  โพนโพนวิธีเพิ่นโพน ใช้ดอกอันนี้เบิ้งหานคมไม่พอเลย หาน อืมจ้าได้เจนี่เอ้ยเบิ้ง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 ชี้หน้าพู เบิ้งพูพูพูด พูด อืม หานคมไม่พอด ปล่อยได้ไหม อืม น่ากินบ่ น่ากินบ่น่ากินบ่เดี๋ยวอุ้ยหุ่นเดะอืมหาดโอ
น่าเป็นไห้เลย ให้ให้เขาบ้างแน่ลูกให้ดู ให้ดู
อืม
ให้เอ้ยบิวด้วยฮะ
โทรไม่อ้วนโทรไม่อ้วนก็ไม่อ้วนไปบุญพุ่นพี่น้องเอ้ย บอกว่ามาเอาลูกแน่ว่ะ บอกมาเอาลูกเจนนี่แน่ว่ะ
โทรไปอ้วนเพิ่นให้ใช่บ่ โทรมายังสิ
โทรมาหยังอ่ะมีหยังวะ ยี่บุญผีมาเอาลูกเด้อเอาแล้วลูกไผ่ลงมันบ่ะ ไม่อ้วนนี่เออไม่อ้วนนี่เนาะ
โทรสามชื่อกูไล่บอล
อ่ะแต่เปิดเมื่อยได้บ่ อ่ะอ่ะอ่ะจ้าอ่ะอ่ะอ่ะ ปีนดูปีนดู นั่น นั่น ไปนอนปีนทั้งพี่บัดนี้ อืมอืมปิดไว้ในพุงเนี่ยเออ วางมาตำแขวเด้อ ตำแขวรุดโป๊ะ เคี้ยวออก เออ อืมหัวน้อยเอ้ย ปูนปูน เออผ่าบุเคนตัวรุดดิจินี่ผมอาบน้ำใช้ได้ป่ะเนาะ
แก้ไม้ผูกไหม มันมาผูก คืนบนขนาดกับผูกไหม
ผ่ายผู้แค้นจะหลุด
ผูกทำไมเนี่ย
เดา ตีใช่ป่ะ
อยากให้ซื้อไม่ได้แล้วนางดีว่านะแม่นะให้คนนี้นะแม่นะ
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ว่าเจนี่วะ
เปิดหลุดมานะ
แต่วันเกิดยังบุคคลยังไงว่าขอให้กว่านี้นะพ่อ อืมอืมอืมเอาให้กว่านี้ว่าเจนี่ให้กว่านี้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 
มาไม่ผูกอ่ะ
อืมอืมอืม อืม ว้าว ฮ่า ฮ่า
ดีแท้โบตัวนี้ มันค่าปูมันเห็นได้มันมันเนี่ยคือ
ครุฑอีตามาส่งเครื่องคนแถมเมื่ออีเด้
มันคักหลายพวก ผูกเขนหน่อยเพิ่น มันย่านพวก
อืมอืม อืมอืม กินใช่ป่ะตีน้อยตรงนี้ตรงนี้ตีน้อยๆจีนคนน้อยน้อยจีนคนจอมป้อมนี่นะ มื้อนี้เจนี่อยู่น้ำไผ่ว่าเจนี่นี่แม่ใบไปใส่น้อแม่ใบคือบ่เห็นว่ามื้อนี้ฮึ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  เอ้าแม่ใบไปป้าบ่ เฮ้อ แม่ใบไปใส่ลูก หึ แม่ใบไปป้าคนจอมป้อมนี่เดียวนี่ไปป้าคนจอมป้อมเลยนี่ อืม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 คันเจนนี่ไปน้ำนี่เปิดฮ้อนไปชี้ช้ำ เจยหน่อยเจนนี่เนาะ
พยายามโถต้องนั่งรุมมาแล้ว
อืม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  แก้ แก้ บ่ เอ้ยบิวชื่อมามือเดียวกันนังกระติ้วหัดเลยนี่ก็ได้
เป็นยังไงบ่ได้ไปย่องย่อว่ามาแต่เป็นแท้
<laughs>
ใครก็ช่วยคือกันบ่ได้ปติ
เลยบ่ย่องย่องแบบนี้อืม อืม พอลูกพอแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งปล่อยมันไปตากระโลนสิไปโอ้ตากระโลนไปไล่ได้พูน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 จีนี่
ก็ได้นะแต่มันคานั่นนะ
เออพูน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 เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ลูกเห็นบ่ นานนาน ไปเลยพูนพูนพูน นานอ่ะอยากได้ทางนี้ <laughs> อยากได้บ่อยากได้บ่ลูกบ่ เออเออเออผุนไปแล้วไปป้าแล้วผุน อ่านั่น นั่นหมอนี่ไปอยากได้อยู่บ่ ไปเอาไปไปเอาไป เอาไปไป แล่นไป เออเกยเอาไปได้บ่
ขึ้นมาให้เพิ่นเพิ่นถึงได้
เอาดึงเอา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 อันนี้เอาเอา เอาเอานี่ก็ได้เอาเอาหนึ่ง หนึ่งเบิ่งมึงใช้พริกก่อน
อย่าให้ซอยมันเด้อ
ใช้นั่น พริกได้ไหม
ไปซอยมันน่ะเฮ็ดเวียนนิ่งหาหมู่
<laughs>
ดึกเองเนาะ
ไปไปไปรถไปรถ ดึงกันเห็นยังกันนะ ไปดิพี่ ไปโลด ไปโลดคอกเห็นยัง ไปโลด เอ้ย คนน้อยๆจอมป้อมนี่เนาะคนน้อยๆจอมป้อมไปไปเอาไปเอาไปไป เอาเด้อไปเอาเด้อ หามเงียบเงียบดึงอย่าดุกนู่นไงโอ้เจ็ดนี่
นะ นะ มาพี่ดู
ดึง ปิด
ดึก
เอา
ดึก ดึกมันดูมา ดึก ดึกแน่เก่งเก่งเก่ง
อันเนี้ย
เก่งเก่งเก่งเต่งมือเก่งเก่ง
อันเนี้ย
ออกในมือ ออกในมือ
เบิ่งมาเบิ่งดู เออ อยากได้เดี๋ยวมัน ฮ่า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 อ่ะดูอ่ะ
ลุกมาได้เหรอ
ห่านคมไม่ลดขนาดไปห่าน อุ้ยอืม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 คนจำป้อมเบย
ลุกมาได้กันให้เนี่ย
ขึ้นเด ป้าเบย ฮาน ตายเอาบ่ได้ก็ให้กัดบ่ได้ก็ให้บัดนี้ คุณตัวแต่งเดียว
ลูกพี่ลูกล่ะลูกลูกลูก มึงว่ามึงในหางมันน้องแงกอยู่หั่น
จระเข้หกสิบพันโบยบิว
อืม
ไปไปได้บ้านนั่นแวแจ๊กดอดกับหันแล้วนะ ตุ๊ดจะแล้ว <laughs> บ่เอาก็บ่แล้วบ่เอาก็บ่ไปดีนะ เบรกตุ๊ดจะแล้ว <laughs> ไปจีนี่ ย่างด้วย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 ไปเบรกตุ๊ดจะรถเอ่ยตัวนั้น อืมเอาไปไปเอาไป
นี่ให้กันดานน่ะ
นี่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 
นี่กันดานน่ะ ของมันปิ่นนะมันนี่นะมันหุ่งกับว่า
อืม
บัดมันไป
มันบ่ปิ่นมันพุงวะนี่
มันไปนี่มันหุ่งมันปิ่นไปได้
แม่เพิ่นบืนอยากไปเนี่ยโอ้ยแขน้อยเอ้ย อืมอืม อ้าบืนอยากไป <laughs> ไปลูกไป ไป อืม
ไปให้ถอยรางบาทนี่
<laughs> เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า โอ้ยเจนี่เอ้ย
อ่าให้ถอยขึ้น
ไปได้ไหมลูก
อ่ะก็ย่อคอแล้ว กี่ไม่หัวหนักนิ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 กเลย
หน้าชักลงเลยติ
ไอ้ตัวนี้ อ่ะก็ย่อคอตั้งได้
อืม อีกสองเดือนจักเดือนมันจึงจะคานนี่เนาะ กระรับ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 ไป
มันไปไปนี่นะก่อนมันเม็ดมันมันก็โยกหัวเข่าลุกแล้วมันก็ค้านแล้ว
อืมบัดจีนี่ขี้งอเด้บัดคานนี่เนาะ
ใครจะว่าอยู่เฮือนตามเด่นน่ะบ่คืออยู่เฮือนไม้
อืม
กี่เฮือนไม้ยันตกเฮือนตายกระโดดได้จ้ะ
เห็ดขอไว้ที่กี่บ่
อืมตีไม้พนักกินหอดเฮือนหมดแล้ว
ตีมันพนัก หอมเห็ดหยังไว้แล้วตะกี้ยันตกตก
ขันไดยังเห็นขันไดลิงอัดเนาะ ยอคอเฮ็ดแล้วก็มันก็โยกมือก็โยกหัวเข่าแล้วก็ไปเฉยแล้ว
จุด วัดกล้ามวัดกล้ามกล้ามใหญ่เลยบ่กล้ามใหญ่เลยบ่ กล้ามใหญ่เลยบ่
โยกขึ้นลูกหล่ะลูกโยกขึ้น
เอ อพูนพูน
โยกขึ้นไปเฉย ไปเฉยลูกไปเฉย
ไปได้ไหมไปได้ไหม ไปไปไป อืมไปบ่ได้ช่ำ เด้อปีนเด้อบัดนี้เด้อ
ท้องลูกก็ได้เลยจะนอนกินด้วย
<laughs> อืมปล่อยไปไปปล่อยไปไป ไปลูกไป เบา คนน้อยๆน่ะตาตีตี คนน้อยๆตาตีตี
เนี่ยจำหางเมลแล้วสั่ง
อืมอืมอืม ก็เด้อตาตีตีอ่ะอืมอืมอืม เอาเอา เอาบ่ได้ก็ให้โอ้ยป้อมเอ้ย นี่ชุดแรกเกิดได้นี่พี่น้องเอ้ย ชุดแรกเกิดขอให้ได้ป้าลุงเอ้ยนี่ขอฮอดเจ็ดเดือนขอให้นุ่งได้เสยนี่
ให้เจ้าพุ่งเรืองนั่นนั่นนั่น
จ้ะ
นั่นแนมดิ่งขึ้นนี่ก็ประตูปึ๊กไปปึ๊กมา
มึกปุ้งให้
อ๋อ ห้องนั่งริวดินนั่นดิ พุ่งยางอะนะ
เอาตัวใหม่อ่ะตัวใหม่อ่ะ เอาตัวนี้อ่ะ
ได้นะ
จะมาจะมา
มันเอานี่แหละปักปักปักได้คืน เอาละ กำพึกกำพึกมันปุ้งแล้วก็ตีเท่าปุ้ย ตีเท่าปุ้ยมันรุนกระปุ้ง
อืมจับมาจับมาจับมา จับได้ไหม ส่งกับบริหอดคืบหนึ่งในจีนี่ได้ครึ่งเดียวในส่ง ในคืบบริหอดคืบ ตีสบอ โดนโดน เอ้าพุงแตก อืม อืมอืม ดิ่นสั้นเลย
ไอ้ตีนมันกูมันพ่อนก็เป็นตีนมัน
ตีตี บอกมึงยังให้ไหนไปดูมึงดูตีนี่
ไม่
ฮะ
หน่อยเอง มันเสือมันก็ตบกันแปะแปะ เอาตีนตบใส่กันก็ได้
อืมเฮ็ดเป็นเบิดคนน้อยๆนี่นะ ไงมาให้มึนกูไอ้บิวได้เบิ่งนี่
อืม อืม เอาลูก
คือน้ำหวานนี่คักน้ำหวาน <laughs> มาแล้วอิดบ่เด้อมามานี่ป้าจะสิโค้งมาหัว จิดิ
อ่าหามันยอมสิตบเลย
อ่ะปึกปักปึกปักปึกปัก
ตบกันตบกัน
อ่ะตึกตักตึกตักตึกตักเบอ ไม่ว่าจอมป๊อบ เฮ้ย เอ้า เอาจะไปใช่บัดจะไปใช่
นะ นี่ลูกนี่
อืม
<laughs> ตื่น
คือหยัง ดีนังดองดีนังดองดีนังดอง บ่ จินี่จินี่จินี่
แบบบ่คุยเลยแบบบิวได้เนาะ ใหญ่ก็แบบใหญ่ธรรมชาติ
เห็ดแต่งๆนี่ติ
เออแบบบ่เป็ดบ่ปะบ่บ่ดูดีนะ
คือต้นไม้บ่ได้ใช้ปุ๋ยนะว่าจินี่ <laughs> แม่นบ่ ต้นไม้บ่ได้ใช้ปุ๋ยบ่เขียวอยู่มันเขียวธรรมชาติ ต้นไม้ใช้ปุ๋ยบ่เขียวอิ่มบ่ยอดกระมุกยอดกระไข่บ่ ห่านห่าน เอ้าเอ้า เด้อครับจ๊ะเอ๋ เนื้อของครับจ๊ะเอ๋ เห็นบ่ต้นไม้บ่ได้ใช้ปุ๋ยบ่ เห็นบ่ เฮ้ย คนนี้หน่อย
โดนขนาดนั้นหูเลยที่อะไร เพราะว่ามันจะถูกอะไร
ด่านหูบ่ ด่านหูบ่นี่ด่านหูบ่ด่านหูบ่โอ้ด่านหูนี่นั่น อุ้ย อืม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  อ่ะพ่อเด้อพ่อเด้ออ่าในในในตบตบมือแปะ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 
อันเอาเข่าป้อนมันในเข่าไปน้าพายนะบ่ห้านบ่
พ่อไป
พอดีดีนะ
อ่ะ
อืม
เอานี่นะ เอาตัวห้องเขาเนะแม่แม่เจาะชง ซองอันบัจนี้มันชองนะชามด้วยบ่
เดี๋ยวนั้นมีลายแบบ
บ่ อืมยังหันอุ้ย อืม พอดีกินน่ะนี่ อืม แข่งกันพอดีนี่มือหนึ่งนะจีนี่เบิ่งคือยาวเนาะ มาแทกพอดีนี่มือหนึ่งน่ะ
มันเต็มแต่ว่าตะกี้มันน้อยมันน้อยแต่ว่ามันยาว
อื
เมื่อกี้มันเป็นเหือกคือเหือกเขียดเนาะ
ม <laughs> โอ้
เอาเงินนะ
เออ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  อุ้ย หนึ่งสองสามจ้าเอนี่ หัวไม่ตอรอดินช่างเป็นแค่นี้วะฮะ หัวอะไรไม่เตรอดินอืมอืมอืม จักโมงเนาะตัวสินอนนี่บัดนี้ อืม เออเออเฮ็ดหยอกเชยหยอกเชยหรอก ตึงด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 ึงเฮ้ยอย่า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 เฮ้ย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 เอา แห้งหัวโอ้ย เอาลูกมาเอาลูกมา เฮ้ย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 อย่าเฮ้ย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  อยู่ใช้บัดนี้ใช้ ใช้อยู่ใช้ลูกใช้ โอ้นี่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 เอ้ยอย่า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 
นี่เถยมาเถยมาจะนี่
ตึ ง มีแทโกน้องบอก ขึ้นเด้ อู้ตีมึงนะคนป้อม ไอ้ฮั่นนั่นนั่นดินผู้เดียวก็ยังให้ผู้เดียวบัดนี้ โกนบ่ โกนคิ้วพอบ่คือยังพอนี่บ่ <laughs> บัดนี้ อืม เฮ้อ
โกนมันเป็นในกระปักกัดแก้หวยบิวตะกี้ แก้เก๊ด้วยเนาะแก้ ยิน
ป่านนั้นน่ะหัวมีรังแคติ
อืม
บ่
เด็กยินออกยินออก
อยู่แท้ที่ไหนน้อย มันบ่แม่นรังแคมันเป็นขี้กากนี่หว่า <laughs> ว่าจะได้มันบ่แม่นรังแคได้นี่บ่ ไปสั่งมาหันกระดอกกระเดียมาหันกระดอกกระเดีย อืมอืม
อยู่นอกปุ่มนี่แหละคือในประตูแต่ว่าลืมปากลืมปากลืมปาก
เออ